คิดเลขเร็วตอนที่หนึ่ง เทคนิคการบวก เมื่อเริ่มเรียนบวกเลข เราได้รับการสอนให้หาผลบวกโดยการนับ เช่น หาคำตอบของห้าบวกสาม โดยนับจากห้าไปอีกสาม เราก็นับ หก เจ็ด แปด คำตอบของห้าบวกสามคือแปด การหาคำตอบโดยการนับเป็นการสอนให้เข้าใจความหมายของการบวกเลข เมื่อเราเข้าใจแล้วและต้องการหาคำตอบอย่างรวดเร็ว เราจำเป็นจะต้องนำเทคนิคอื่นมาใช้แทนการนับ เทคนิคที่จะนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นเทคนิคเดียวกับที่เราใช้อ่านหนังสือโดยไม่ต้องสะกด เทคนิคนี้ไม่ใช่ของใหม่ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยและใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เช่น ถ้าเราเห็นคำนี้ ทุกคนจะอ่านออกเสียงได้ทันทีว่ากัด ถ้าสลับที่ระหว่างตัวกอไก่กับดอเด็ก จะได้คำใหม่ ซึ่งออกเสียงว่าดัก เราอ่านออกเสียงได้ทันทีเมื่อเห็นคำศัพท์ เพราะเราจำรูปแบบการวางตัวอักษรของศัพท์แต่ละคำซึ่งมีลักษณะต่างกัน เราไม่ได้จำแค่ตัวอักษรกอไก่ ดอเด็ก ไม้หันอากาศ แต่เราจำตำแหน่งของตัวอักษรด้วย นั่นแสดงว่าเราจำศัพท์ทั้งคำเหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียง ถ้าเราประยุกต์หลักการนี้กับการบวกเลข เราจะมองว่าห้าบวกสามเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเลขแปดซึ่งเป็นคำตอบ เช่นเดียวกับที่เราจำสัญลักษณ์ตัวนี้ใช้แทนเสียงของคำว่ากัด ด้วยหลักการนี้จะทำให้เราหาผลบวกได้เร็วพอๆกับการอ่านหนังสือโดยไม่ต้องสะกด การคำนวณเลขมีได้ตั้งแต่เลขจำนวนน้อยๆ มีแค่หลักหน่วย หรือมากขึ้นเป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น แสน ล้าน สิบล้าน ว้าว มันไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แล้วอย่างนี้เราจะจำไหวเหรอ ใจเย็นๆครับ เราไม่ได้ให้จำมากขนาดนั้น ความจริงเราจำคู่บวกของเลขเพียงหลักเดียว เพราะการบวกเลขหลายๆหลักทำโดยบวกทีละหลักแล้วทดไปหลักถัดไป ตัวอย่าง เจ็ดสิบห้าบวกสิบแปด เราหาผลบวกของหลักที่อยู่ขวาสุดลงมาก่อน แปดบวกห้าได้สิบสามเศษสามทดหนึ่ง แล้วก็ขยับมาหาผลบวกของหลักถัดมา เจ็ดบวกหนึ่งบวกกับที่ทดมาอีกหนึ่งเป็นเก้า คำตอบคือเก้าสิบสาม ถ้านำเลขศูนย์ถึงเก้าซึ่งมีสิบตัวมาจับคู่บวกกันหนึ่งหลัก จะได้คู่บวกทั้งหมดหนึ่งร้อยคู่ แต่ในทางปฏิบัติเราไม่จำเป็นต้องจำถึงหนึ่งร้อยคู่ เพราะเลขศูนย์ไม่มีความหมายในการบวกเลข ศูนย์บวกกับเลขใดๆก็จะได้คำตอบเท่ากับเลขตัวนั้น ดังนั้นเราตัดศูนย์ออก ส่วนเลขหนึ่งสามารถตัดทิ้งได้ด้วย เพราะการบวกด้วยหนึ่งทุกคนหาคำตอบได้ทันทีโดยไม่ยุ่งยาก เหลือตัวเลขเพียงแปดตัวคือสองถึงเก้า ซึ่งจับคู่บวกได้ทั้งหมดหกสิบสี่คู่ ด้วยคุณสมบัติและเทคนิคบางอย่างช่วยเราไม่ต้องจำคู่บวกถึง หกสิบสี่ คู่ มาดูว่าเรามีเทคนิคอะไรบ้าง เทคนิคที่หนึ่ง การบวกมีคุณสมบัติการสลับที่ หมายความว่าถ้าเราสลับที่ระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกแล้วคำตอบยังเท่าเดิม เช่น สามบวกสอง ให้คำตอบเท่ากับสองบวกสาม สี่บวกสอง ให้คำตอบเท่ากับสองบวกสี่ ถ้าเราใช้เส้นสีฟ้าเป็นตัวแบ่ง เราจะพบว่าตัวเลขในตารางนี้จะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ใต้เส้นสีฟ้ากับกลุ่มที่อยู่เหนือเส้นสีฟ้า ตัวเลขสองกลุ่มนี้ให้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้นเราจึงเลือกจำเพียงกลุ่มเดียวพอ ในที่นี้เราไม่จำเป็นต้องจำตัวเลขที่อยู่ในช่องสีเขียว เทคนิคที่สอง การหาผลบวกของตัวเลขที่เท่ากัน ตัวเลขที่อยู่ในช่องสีฟ้าคือตัวเลขที่เท่ากัน เราไม่จำเป็นต้องจำตัวเลขกลุ่มนี้ เพราะว่าเราใช้วิธีการคูณด้วยสองเพื่อหาผลบวก เช่น หกบวกหก คิดเป็นหกคูณสอง ได้คำตอบ สิบสอง เทคนิคที่สาม การบวกตัวเลขที่ต่างกันอยู่หนึ่ง เราหาคำตอบได้เร็ว โดยแปลงตัวเลขที่ต่างกันอยู่หนึ่งนี้ให้เป็นตัวเลขที่เท่ากันสองตัว ตัวอย่างเช่น หกบวกเจ็ด เราคิดเป็นหกบวกหกบวกหนึ่ง ก็คือเขียนเจ็ดให้เป็นหกบวกหนึ่ง เพื่อให้มีหก สองตัว จากนั้นเราใช้วิธีคูณสอง หกคูณสองบวกหนึ่ง คำตอบคือ สิบสาม โจทย์ข้อเดียวกัน เราอาจจะคิดเป็นเจ็ดบวกเจ็ดลบหนึ่ง ก็คือบวกหนึ่งเข้าไปที่หก เพื่อให้ได้เจ็ด สองตัว แล้วก็ลบหนึ่งคืนมา คำตอบก็คือเจ็ดคูณสองลบหนึ่ง ได้ สิบสาม เทคนิคที่สี่ การนำเก้าไปบวกกับเลขอื่น ให้แปลงเก้าเป็นสิบ เพราะการบวกด้วยสิบนั้นบวกง่าย เช่น หกบวกเก้า ให้นำหนึ่งออกจากหกแล้วไปบวกเข้าที่เก้า จะได้เป็น ห้าบวกสิบ คำตอบคือ สิบห้า เทคนิคการบวกด้วยเก้าคือลบหนึ่งออกจากตัวเลขที่นำมาบวกกับเก้า เช่น สองบวกเก้า สองลบหนึ่ง จะได้หนึ่ง คำตอบคือ สิบเอ็ด สามบวกเก้า สามลบหนึ่ง ได้สอง คำตอบคือ สิบสอง สี่บวกเก้า สี่ลบหนึ่ง ได้สาม คำตอบคือ สิบสาม ด้วยเทคนิคนี้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องจำตัวเลขที่อยู่ในคอลัมน์ที่บวกด้วยเก้า เหลือคู่บวกที่อยู่ในช่องสีขาว คือคู่บวกที่เราต้องจำ ซึ่งมีเพียง สิบห้า คู่ การจำคู่บวกเพียง สิบห้า คู่เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนคำศัพท์ในพจนานุกรมที่เราจำได้เกือบทุกคำ เราสามารถจำคำศัพท์ได้มากมาย เพราะเราใช้คำศัพท์เหล่านั้นในชีวิตประจำวัน ทั้งพูด อ่าน เขียน ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เราจำคู่บวกได้แม่นยำคือ ต้องเห็นคู่บวกเหล่านี้ทุกวัน และนำมาใช้บ่อยๆ เหมือนการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน แล้วเราจะไปเห็นคู่บวกเหล่านี้ที่ไหนทุกวัน ที่นี่ครับ ทุกคนที่เดินทางออกจากบ้านจะคุ้นเคยกับภาพนี้ ในนี้มีโจทย์เลขให้เราฝึกทุกวันโดยไม่ซ้ำ เห็นไหมครับว่าโจทย์เลขอยู่ที่ไหน อยู่นี่ไงครับ รถทุกคันมีเลขสี่ตัวอยู่บนแผ่นป้ายทะเบียนรถ นี่แหละโจทย์ของเรา เวลาที่เราโดยสารอยู่บนถนนเป็นเวลาที่เราว่าง แทนที่จะนั่งเฉยๆ ให้ใช้เวลาว่างช่วงนี้เป็นประโยชน์ โดยหันไปมองทะเบียนรถคันที่วิ่งอยู่รอบๆตัวเรา แล้วหาผลบวกของเลขสี่ตัวในทะเบียนรถ เช่น ทะเบียนรถ สามศูนย์ห้าสี่ ให้หาผลบวกของ สามบวกศูนย์บวกห้าบวกสี่ ทะเบียนรถ สามแปดสองหนึ่ง ให้หาผลบวกของ สามบวกแปดบวกสองบวกหนึ่ง ขอให้ฝึกทำโจทย์แบบสนุกๆครับ ให้คิดว่ากำลังเล่นวิดีโอเกม ไล่ยิงรถทุกคันที่วิ่งอยู่บนท้องถนน กติกาของเราคือ หาผลบวกของเลขสี่ตัวในแผ่นป้ายทะเบียนรถ ถ้าได้ผลบวกก่อนที่รถคันนั้นจะเคลื่อนที่ไปพ้นสายตา ถือว่าเรายิงถูกเป้า แต่ถ้ามันเคลื่อนที่พ้นสายตาไปแล้ว เรายังไม่ได้ผลบวก แสดงว่าเรายิงพลาดเป้า ขอให้เล่นเกมนี้ทุกวัน เวลาที่เราเดินทางอยู่บนท้องถนน เล่นจนจำผลบวกของตัวเลขหนึ่งหลักได้ทุกคู่ เหมือนจำคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกคำ ในการฝึก อย่าใช้วิธีนับนะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของการฝึกคือต้องการให้เราเลิกใช้วิธีการนับ ให้พยายามใช้เทคนิคต่างๆที่กล่าวไว้ข้างต้น เช่นทะเบียนรถ ห้าหกสามสี่ ในการบวกเลขสี่ตัวนี้จะบวกตัวไหนก่อนก็ได้ ผลสุดท้ายจะได้คำตอบเท่ากัน แต่การเลือกคู่บวกที่ง่ายจะได้คำตอบเร็วกว่า ในที่นี้เราเลือกหกบวกสี่ เพราะว่าคู่นี้ให้ผลบวกเป็นสิบ ซึ่งจะง่ายในการคำนวณขั้นต่อไป จากนั้นเลือกห้าบวกสามได้แปด คำตอบก็คือสิบบวกแปดได้สิบแปด ในการบวกเลขเราให้ความสำคัญกับคู่ที่ให้ผลบวกเป็นสิบเป็นพิเศษ เพราะนอกจากช่วยบวกเลขเร็วแล้วยังช่วยลบเลขเร็วด้วย ซึ่งเราจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งในเทคนิคการลบเลขเร็ว โจทย์ข้อนี้เราอาจจะเลือกคู่บวกเป็นห้าบวกหก และสามบวกสี่ เพื่อใช้เทคนิคการบวกตัวเลขที่ต่างกันอยู่หนึ่ง เมื่อฝึกบวกเลขหลักเดียวจนชำนาญแล้ว ให้ฝึกบวกเลขสองหลัก โดยแบ่งสองหลักแรกเป็นเลขจำนวนหนึ่ง และสองหลักหลังเป็นเลขจำนวนหนึ่ง ตัวอย่างนี้ ห้าหกสามสี่ แบ่งเป็นสองจำนวนก็คือ ห้าสิบหกบวกสามสิบสี่ ให้บวกหลักหน่วย คือหกบวกสี่ ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง จากนั้นบวกหลักสิบ ห้าบวกสามบวกหนึ่ง คำตอบคือเก้า เพราะฉะนั้นคำตอบทั้งหมดคือเก้าสิบ